สนับสนุนโดยรถยนต์เชฟโรเลต สบู่อนามัยสบู่สกินเดียว สมุนไพรกวาวเครือขาวตราหมอเสง
สวัสดีค่ะ ต้าและคุณในรายการ
Star News Station ค่ะ Star News Station วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูเบื้องหลังสุดพิเศษของหนุ่มกันเดอะสตาร์นะคะ ที่คุณผู้ชมไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนค่ะ
หนุ่มกันจะทำอะไรแล้วน่ารักขนาดไหนนะคะ ไปชมพร้อมกันในช่วง Behind the Scene เลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมเคนภูมิภูมินะครับ โอกาสวันแม่ในปีนี้ก็ขอให้คุณแม่ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ขอให้ลูกๆเนี่ยเป็นเด็กดีทุกคนเลยนะครับขอให้มีความสุขมากๆครับ
เรียกได้ว่าใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์อย่างมากมาย ก็งานสสสรณรงค์สูบบุหรี่วันเนี้ยก่อนหนุ่มกันเดอะสตาร์จะขึ้นเวที เวลาว่างฮีเลยนั่งทำการบ้านวาดรูปอย่างตั้งใจ
น้องการนภัสต้องมีการบ้านใช่ไหมคะก่อนขึ้นเวทีทำอะไรเอ่ย
บ้านเป็นวิชาศิลปะครับเขาให้ออกแบบซองบุหรี่ครับผมคือคนที่เห็นซองปุ๊บเนี่ยต้องรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดี แล้วก็ไม่อยากไปซื้อมาสูบกัน การสูบบุหรี่มันให้โทษหลายอย่างอย่าสูบบุหรี่เลยครับมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีครับเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่า การวาดรูปเป็นเรื่องดี การออกกำลังกายเป็นเรื่องดี ครับผม
เรียกได้ว่าใช้ประโยชน์กันอย่างคุ้มค่าจริงๆ มองไปมุมไหนภาพวาดหนุ่มกันก็ศิลปะจริงๆ บุกมางานบวงสรวงละครกันแต่เช้า แต่สงสัยทำไมนักแสดงในเรื่องเนี่ยเขารุมอะไรกัน
ยางมาตูมด้วยผมจีนเลยไหม แต่ว่าที่นี่นะครับพิธีเรามีซีอิ๊วขาวให้ด้วยซีอิ๊วขาวให้ด้วย เรามีซีอิ๊วขาวให้ด้วยนะฮะสำหรับท่านที่ชอบรสชาติ
เอาซีอิ๊วขาวแล้ว
ซีอิ๊วขาวซีอิ๊วขาวที่เข้าพิธีด้วยนะครับแล้วเราวางอยู่ตรงนี้
เห็นแล้วน่าอร่อยแทน แต่คราวนี้ไปฟังเขาพูดถึงเรื่องไข่กันบ้างดีกว่า
แล้วไม่เห็นมีที่มือนี่ถืออยู่ตลอดเวลาเลยครับ
บวงสรวงเปิดกล้องละครค่ะ ทุกคนจ้องไข่
ทุกคนจ้องไข่ทำไมถึงต้องเป็นไข่ด้วยครับพี่
เป็นมงคล แต่โดยมากจะแย่งไข่ที่อยู่บนใบสี แต่ว่าฮันนี่ไม่ไปแย่งกับเขาก็ได้ เพราะว่าโต๊ะบวงเนี้ยคงจะทราบกันดีว่า ทุกคนจะแย่งไข่เขาก็เลยทำไข่มาเยอะมากโต๊ะนี้มีซอสด้วยเลิศโอ้โหดีมากเป็นมงคลแปลว่าจะต้องสนุกแน่เรื่องนี้ happy ทำงานราบรื่นฉลุย
ผู้จัดการหนูหยิบมาให้
ก็เลยซัดซะหน่อยเลย
ซัดซะหน่อยค่ะ แต่ก็พยายามจะไม่กินไข่แดงค่ะ ช่วงนี้ควบคุมน้ำหนัก
คนอื่นเขากินกันในกองเลย แต่พี่หนุ่มเอากลับบ้านไปแกงด้วย
ไข่ก็เรียบร้อยไปแล้วนะฮะรับประทานเรียบร้อยไปแล้วถือว่าเป็นของมงคลที่สุดในพิธีนะครับ
แล้วมีอะไรอย่างหนึ่งเห็นบอกว่าซ่อนไว้อยู่ใน
นี่ไงฮะนี่ครับ
โชว์ให้กับคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยเร็ว
หัวไชเท้า นะครับปกติคนจะแย่งกันแต่ขนมอะไรต่างๆ แต่อันนี้มันเป็นผักเย็นทานแล้วจะได้เย็นก็เลยเอามาเก็บกะว่าจะไปทำแกงจืดที่บ้านก็เลยใส่กระเป๋ามา
หัวเดียวก็ไม่ทั้งหม้อหรือเปล่า
หัวเดียวก็อยู่แล้วครับ
กะเอาไปฝากคนข้างบ้านด้วยหรือเปล่าครับ
คำถามจ้าดาราแซ่บ
รูปร่างหน้าตากับฝีมือคิดว่าอะไรมีบทบาทในวงการบันเทิงมาก
ผมว่าฝีมือแล้วก็ความสามารถเท่านั้นที่จะสามารถอยู่ได้ในวงการบันเทิง บางคนแบบอาจจะหน้าตารูปร่างอาจจะไม่ค่อยดีแต่ว่าความสามารถดีเป็นสิ่งที่ทำให้เป็นเอกลักษณ์และก็สามารถทำงานในวงการบันเทิงได้
ผมว่าถ้าในระยะสั้นเนี่ยหน้าตาน่าจะมีบทบาทกว่าในวงการ
หน้าตาอย่างเดียวค่ะเท่านั้นถ้าเกิดว่าหน้าตาอย่างพี่หม่ำน่าจะขายได้
ให้เรื่องหนึ่งอย่างหน้าตาดีอย่างน้อยก็เปิดใจคนไปได้เกินครึ่งแล้วฮะ
ฝีมือนะคะเพราะว่ามันมีไม่เท่ากันค่ะของแต่ละคนหน้าตาเนี่ยพอแก่ไปก็เหี่ยวย่นไม่สวยไม่หล่อไปแล้วสุดท้ายแล้วก็คือยังไงก็ต้องเป็นฝีมือค่ะที่มันอยู่ได้คงทนคงนานที่สุด
แต่ว่าถ้าจะอยู่นานๆผมว่าฝีมือก็ต้องมาก่อนอยู่แล้วแหละแต่ว่าฝีมือมันก็ฝึกกันได้ครับถามว่าถ้าเกิดแบบคนเห็นก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเห็นหน้าตาก่อนเหมือนเวลาเราจะเลือกแฟนอะเราไม่รู้หรอกว่าเขานิสัยเป็นยังไงเราเห็นว่าคนนี้น่ารักเราก็จีบก่อนแล้วค่อยมารู้นิสัยไม่ใช่ก็เลิกก็เหมือนกันสำหรับผมนะยังไงผมเน้นฝีมืออยู่แล้วครับ
ผมว่าฝีมือนะคะเพราะว่าอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเสน่ห์ปลายจวักเหมือนเชฟหมีอย่างเงี้ยทำอาหารอร่อยอย่างงี้ก็ดังได้
รูปร่างหน้าตาถือว่าลอง
ลองค่ะเพราะว่าหนูเลือกกินแต่ของที่มันอร่อยมากกว่ารูปร่างของอาหาร
ถ้าเอาความจริงนะผมว่าในปัจจุบันเนี่ยอยู่ยากครับหน้าตาต้องดีฝีมือต้องได้ทั้งคู่เลยครับถึงคุณหน้าตาดีฝีมือคุณไม่ได้สักพักคุณก็โดนสอยร่วงเหมือนกันแต่ถ้าคุณฝีมือได้หน้าตาคุณไม่ดีเดี๋ยวนี้มันก็มีคอมเมนต์ดักร่วงเราอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้ครับไม่แน่จริงอยู่ยากจริงครับหน้าตาต้องดีฝีมือต้องได้ทั้งคู่ครับ
สวยระดับ5 ดาวฉันมั่นใจไม่มีใครกล้าประชัน
คุณรู้ไหมว่านักแสดงคนไหนรับบทเป็นเจดในภาพยนตร์เรื่อง My Best Bodyguard ธีรพัฒน์สัจกุล ชาคริตแย้มนาม ชอนหยู ช่วงหน้ามีคำตอบครับ
สำหรับนักแสดงที่รับบทเป็นเจดในภาพยนตร์เรื่อง My Best Bodyguard ก็คือ
ธีรพัฒน์สัจกุลค่ะโดยเข้าฉายในโรงภาพยนตร์วันที่ 21 ตุลาคม 2553 ค่ะ
โอ้สุดฮอตกระแสแรงที่ใครๆก็รู้จักวันนี้นักแสดงซีรีส์ฮอร์โมนวัยวาวุ่นคนใดที่คุณกรี๊ดที่สุดอันดับ 5 หนุ่มสุดโรแมนติกเป่าแซกโซโฟนยิ้มหวานอย่างม้าจุฑาวุฒิอันดับ 4 หนุ่มมาเท่สูงยาวเข่าดีอย่างต่อธนภพอันดับ 3 ใครๆต่างก็ชื่นชมอย่างแพตตี้อังสุมาลินอันดับ 2 เรียกได้ว่าหนุ่มคนไหนเห็นเป็นต้องหันมามองอย่างก้าวสุภัสราอันดับ 1 หนุ่มมากกวนที่เล่นขวัญใจสาวๆทั้งโรงเรียนอย่างพีชพัชระพรุ่งนี้จะเป็นโพลอะไรนั้นติดตามได้ในรายการ สตาร์นิวส์ สเตชั่นนะครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณนิตยสารทีวีพู The Bloom by ทีวีพูดอกจัน357ทีวีพูบุฟเฟ่
นิตยสารสไปซี่สมุนไพรหมอเสงนิตยสารสตาร์นิวค่ะ
วิกฤตในชาติจะผ่านพ้นไปถ้าทุกคนช่วยกันแก้ไขค่ะ
วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะต้าแครอทลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ